ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่ทุ่งนาแม่ยายเพียงครับท่านผู้ชมเนาะทุ่งนาคุณยายเพียงผมยินข่าวว่าผีลูกชายตายมาบอกครับท่านผู้ชม ลูกชายอายุ สามสิบสอง ปีว่าซั่นครับ บวชเป็นมหา มาจากไปมาเสียชีวิตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาเข้าฝันบอกเลขคุณยายถือมาสองงวดแล้วครับท่านผู้ชมถือลอตเตอรี่ก็ถือถือรางวัลใหญ่ก็เคยถือมาแล้วครับผมถือรางวัลใหญ่ก็ถือมาหลายงวดเนาะครับเนาะ บ่าวแอมเราทงหูยินข่าวก็เลยมาติดตามตัวเลขกับคุณยายเพียงครับ ว่าลูกชายมาเว้าใส่หูที่ตายไปแล้วมาบอกเลขสามตัวเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม ไปรับชมกับคุณยายกันเลยครับครับแม่เพียงสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ค่ะแม่เพียงสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ค่ะ
โอ้ยหูยินข่าวว่าฝันแม่นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ฝันว่าจังไดเนาะครับเว้าสู่ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงฟังหนะครับ
ฝันว่าได้ไปสอนกุ้ง
ไปสอนกุ้ง
สอนกุ้งได้เต็มกระตา
ป๊าดถูกไปสอนจักคนเหรอคุณแม่
สอนในห้วยสอนสามคน
ไปสามคน
ไปสามคน
อืม ครับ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 
อันนี้สอนไปสอนมากได้ปลามันก็แล่นมาตำอันแพกะแยงอ่ะ
เล่นตำแพร่พะแงงเลย
เออแล่นเขาตั้งตรงเลยล่ะ
ครับ
ก็ไปจับเอา
อืม
ปลาคอตัวใหญ่เติบตำแขนหมด
ปลาคอซ้ำแขน
จ้า
<laughs> ปลาถูกคือหมานแต่คุณแม่ไปสามคนเนาะ
ไปสามคน
กุ้งกระเต็มกระตา
กุ้งก็เต็มกระตา
อืมจังไดต่อบัดนี้ครับ
มันก็มาเฮือน มาเฮือนมันก็มามานอนยังเว้นนี่ล่ะ
ครับ
พันอีกพันว่าไปทำบุญอยู่วัด
ที่เฮ็ดบุญ
ไปทำบุญอยู่วัดเฮ็ดบุญกับพระกับคนก็หลายหลายสันเขา
ครับ
เลยไปสันเขาตาเขาน้ำเพลินกินจนอิ่มเขาเจ้าในหม้อเต็ม
ครับ
คนก็หลายเขาก็ลงกล้วยก็เลยเอากล้วยมา
อืมกล้วย
ไม่ไงพายเอากล้วยมาถุงหนึ่งกับกับเขาอีกถุงหนึ่ง
ครับ
พายมางาน
ครับ
ก็มาหาดอนแล้วก็บอกเราตายแล้วก็มาบอกเลขพันมามาบอกเลข
ไผมาหาดอนนี่ครับ
ลูกชายค่ะ
ลูกชาย
จ้า
โอ้เพิ่นเป็นมหาบ่ครับ
เป็นมหา
เป็นพระเนาะครับเนาะ
เป็นพระแล้วก็ซิกออกมาและล่ะ
อืม ครับ
แล้วซิกออกมาแล้ว
เพิ่นเพิ่นตายบ่ครับคุณแม่
เป็นตายแล้วก็เลื่อนแล้วมาบอกเลขนะ
มาบอกเลขคุณแม่
หนึ่งห้าเก้า
บอกมื้อใดคุณแม่
เมื่อคืนบ้านนี่ล่ะ
เพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นมาบอกครับ
แล้วก็มาหาอยู่เฮือนติ
ฝันบ่ครับนี่
พัน
โอ้
ฝันว่าเรามาบอกเลข
บ่ครับ
จ้ะ
เพิ่นเคยบอกถูกอยู่บ่ล่ะคุณแม่
แล้วก็เคยบอกถืออยู่
อืม ครับฟังเอาเด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขเพิ่นบอกเลขสามตัวที่บ่
เลขสามตัวค่ะ
ตัวใดครับแม่ใหญ่
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
จ้ะ
ครับครับครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คุณยายเพียงเนาะครับเพิ่นฝันเห็น ลูกชายตายครับเป็นมหา บวชศึกแล้วล่ะครับท่านผู้ชม เคยบอกเลขถูกตลอดเพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
บัดนี้อันแม่ยาย เลขที่ว่าฝันไปอัน สอนกุ้งสอนปลาสอนอิหยังนั่นมีเลขอยู่บ่คุณแม่
ก็แปลเอาว่าห้าเก้ากับหนึ่งเก้านี่แหละค่ะ
อันแปลให้ฟังหนะครับแปลแนวใดครับ
แปลว่ามันกระตาน่ะมันก็เป็นห้า
เอากระตานี่แปลเป็นเลขห้าซั่นบ่ครับ
ค่ะ
โอ้กระตาแปลเป็นเลขห้าเด้อครับท่านผู้ชม
อือฮึ
อิหยังอีกครับเก้ามาแต่ไสครับ
กะกุ้งก็เป็นเก้า
อ๋อกุ้งเก้าเนาะครับเนาะ
อืม ซื้อหาซื้อ ซื้อหาเก้าแล้วก็ซื้อแปดเก้านำ
แปดเก้าเลขแปดตัวใดครับมาแต่ไสเลขแปด
กระปานเป็นแปด
ปลาเป็นแปดเนาะ
จ้า
อืมแปดเก้ากุ้งเก้า
ค่ะ
ครับผม ฝันจังไดอีกต่อบ่ครับ
บ่แล้วบัดนี้
บ่ฝันเลย
บ่
<laughs>
มันก็หูเมื่อบ่ดีมาวันก่อนสิแจ้งหูเมื่อบ่ได้
ฝันคอนสิแจ้ง อืมฝันคอนสิแจ้งครับท่านผู้ชม อัน ฝันคืนใดคุณแม่
คืนวานนี่
เมื่อคืนว่านนี่
บ่แม่น บ่แม่นคืนนี้คืนวานนี่
คืนว่านนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ครับฝันเมื่อคืนว่านนี่เด้อครับท่านผู้ชมฝันคอนสิแจ้ง ลูกชายตายเพิ่นอายุจักปีล่ะครับ
สามสองค่ะ
อายุสามสิบสองปี
ค่ะ
โอ้ขอแสดงความเสียใจครับคุณแม่เพียงครับเนาะครับเนาะ ครับ
สามสิบสองปี
อืม เพิ่นก็สิอยากได้ส่วนบุญส่วนหยังที่เนาะครับเพิ่นมาบอกเนาะ
ค่ะ
อืม เลขสามตัวตัวใดก็ครับคุณแม่
หนึ่งห้าเก้าค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
เลขสองตัวล่ะครับ
หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้ากับหยังก็คือเก้าแปดเด้เนาะ
กับแปดเก้าค่ะ
โอ้แปดเก้าครับครับครับ
หนึ่งเก้าแปดเก้าห้าเก้าเนาะค่ะ
อืม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะบัดหามีโชคมีลาภครับ
อืม ซื้อซับสนไปนำหาหนึ่งไปติ
อืมแม่ยายเคยถือลอตเตอรี่อยู่ว่าว่าซั่นซะคือยินข่าวว่าคุณยายนี่ถือลอตเตอรี่หลายแสน
กลับไปกลับมา ถือกอยู่วังหันนั่น
ถือเท่าไหร่ครับถูกได้หลายจักใบ
ถือกอัน ยาหา หาเจ็ดนั่น
ถืองวดห้าเจ็ดบ่ครับ
ถือกหาเจ็ดนั่นล่ะ
อืม ครับ แล้วก็ถือหยังอีกครับ
ถือหาสองโอ้สองหานะ
สองหากระถือ
จ้า
อืมครับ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  ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงกับคุณแม่เพียงเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ตัวเลขเดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอกับคุณยายครับท่านผู้ชม ผีลูกชายตายมาบอกเพิ่นมาบอกหยังอีกอยู่บอกคุณยาย
มาบอกแค่นั้นล่ะ
มาบอกแค่นี้
จ้า
อืมครับครับครับขอบคุณแม่ใหญ่หลายๆครับผมว่าขู่อีหยังเนาะนี่โอ้เขียดมาแต่ไสนี่เบิ่งเบิ่งเขียดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยผู้เกียดเพิ่น
<laughs>
ไต่เมื่อคืนนี่
ไปไปไต่เมื่อคืนนี่บ่
อ๋อ
เออ
อืมครับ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 มันหมานมันหมานก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณ ยายเพียงหลายๆแม่ยายเพียงหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเบาแอมเราทงเอาไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
จ้า
งวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับตัวเลข
จ้า
ชุดนี้ของคุณยายคุณยายก็เคยมีโชคมีดวง ลูกชายก็เคยมาบอกเลขถือครับ นะครับเนาะบอกเพิ่นบอกถือจักงวดคุณแม่
บอกถึกสองงวดอ่ะ
บอกมาถือสองงวดแล้ว
จ้า
อืมครับครับงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
จ้า
ครับผมงวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเบิ่งไว้ครับปัญหามีโชคมีลาภกับคุณยายครับเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาครับท่านผู้ชม เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะก็กราบขอบพระคุณ คุณแม่เพียงหลายๆครับที่ให้ตัวเลขกราบสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดี
ับ
เพียงขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมโอ้เอาไปสั่วเขียดเนาะครับแม่ใหญ่เนาะ เขียดหมูเนาะนี่เนาะ
เขียดโม่
ครับเขียดหมูครับท่านผู้ชมเขียดอีโม่ อืม
ไข่
เอาไปมกบ่เขาเอิ้นครับผมครับผม เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนะไม่เด้อครับ ตัวเลขของแม่เพียงเนาะครับเนาะลูกชายบวชเป็นมหามาด่วนจากไปเสียชีวิต มาเว้าใส่หูหวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับเป็นเลขสามตัวหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้าครับท่านผู้ชม แล้วก็ไปสอนกุ้งสอนปลาเพิ่นแปลให้หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ หนึ่งเก้ากับห้าเก้า แปดเก้าครับท่านผู้ชม ก็แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภกับแม่เพียงครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ